แฮปปี้คริสต์มาสจ้าเพื่อนๆ วันนี้เป็นวันปีใหม่ของโซนทางเพิ่นยุโรปเนาะพี่น้องจ๋า ก็เป็นวันแฮปปี้คริสต์มาสของเพิ่นเนาะ ถ้าเปรียบเทียบก็เป็นวันปีใหม่ของไทยพี่น้องจ๋า วันปีใหม่ของไทยเหมือนกันพี่น้อง วันปีใหม่ของเพิ่น เพิ่นก็จะเฉลิมฉลองเนาะพี่น้องเนาะ วันนี้ยายกบดีใจมากๆเลยเพื่อนๆจ๋า ดีใจอะไร เดี๋ยวจะเล่าให้เพื่อนๆฟัง เมื่อกี้นี่เหนื่อยเพื่อนๆ <laughs> ยายกบถ่ายคลิป <laughs> ยายกบถ่ายคลิปเต้นเมื่อกี้นี่ ก็เลยเหนื่อยอยู่ เดี๋ยวให้พักหายใจแป๊บนึงเพื่อนๆจ๋า เดี๋ยวจะพูดให้ฟังว่ายายกบดีใจอะไรเนาะเพื่อนๆเนาะ โอ้ย ขอพักเหนื่อย <laughs> ยายกบดีใจเพื่อนๆ วันนี้พี่มาร์คเพิ่นใจดี พี่เอไอเพิ่นใจดีเนาะเพื่อนๆจ๋า โอ้ย วันนี้ยอดวิวยายกบพุ่งกระฉูดพี่น้อง ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณพี่เอไอ ขอบคุณเฟซบุ๊กเนาะ ขอบคุณพี่มาร์คที่ให้ของขวัญวันคริสต์มาสของยายกบเนาะพี่น้องจ๋า ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆ ขอบคุณกัลยาณมิตรที่ดี ขอบคุณเพื่อนๆพี่น้องจ๋า วันนี้ยายกบ <laughs> เมื่อวานนี้ยายกบโทรศัพท์มีปัญหาเนาะพี่น้องเนาะ ที่ยายกบโพสต์บอกเพื่อนๆว่าโทรศัพท์มีปัญหา ยายกบบ่ได้ลงคลิปเนาะเพื่อนๆเนาะ บ่ได้ลงคลิป แต่ว่าก็ตอบคอมเมนต์เพื่อนๆอยู่เด้อเพื่อนๆจ๋า ตอบคอมเมนต์อยู่ วันนี้ก็รอคอยเนาะพี่บอง โอ้ย ยายกบเหนื่อยเพื่อนๆ วันนี้ก็รอคอยคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ ก็ดีใจวันนี้เพื่อนๆ เห็นยอดวิวเจ้าของวิ่งเนาะเพื่อนๆ วันนี้บ่มีสาระอะไรเพื่อนๆจ๋า <sighs> ทั้งดีใจทั้งตื่นเต้นพี่น้อง ทั้งอันเต้นทำคลิป <laughs> วันนี้บ่มีสาระก็ยายกบเอามาเล่าแฮปปี้แฮปปี้กันเนาะพี่น้องเนาะ เอามาพูดคุยแฮปปี้กัน <laughs> เดี๋ยวยายกบจะลงคลิปทดแทนพรุ่งนี้เด้อ ทดแทนเมื่อวานนี้เนาะพี่น้องจ๋า ก็ให้การสนับสนุนเป็นกำลังใจคือเก่าเด้อเพื่อนๆเด้อ เดี๋ยวจะลงคลิปเพื่อนๆจ๋า ตอบคอมเมนต์เสร็จก็จะลงคลิปเพื่อนๆ หลังจากที่มาถ่ายคลิปเต้นแล้วพี่น้อง มาถ่ายคลิปเต้นเมื่อกี้เนี่ย ก็เลยบ่ทันได้พักเหนื่อยเนาะพี่น้องจ๋า กลัวมันค่ำเนาะ กลัวมันค่ำ เดี๋ยวจะลงคลิปบ่ทันเพื่อนๆ เดี๋ยวคลิปมันจะไปกอง ก็เลยมารีบลงมารีบมาถ่ายคลิปก่อนเพื่อนๆจ๋า เพราะว่าเมื่อกี้